และยินดีต้อนรับด้วยซาบซึ้งด้วยความยินดีนะครับ ผมในนามของชุมชนหนองแก้วหอมนะครับ ผมก็อดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผมเกษียณหว่างเดือนเมษา นะครับ ตามที่ ท่านผอ.กรภัทร หรือผอ.บอมเนี่ยเราสิได้คืนมา ผมในนามของคณะกรรมการสถานศึกษาพร้อมกับพ่อประธานบุญชู มีคณะอาจารย์หลายๆท่านที่เสนออยากสิลงมาชุมชน หนองไฮคำเปี้ยโรงเรียนของเฮา นะครับพวกผม ทั้ง10กว่าคน ลงมติเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องการผอ.กรภัทรคำโสคืนมาหนองไฮคำเปี้ย ขอโทษนะครับที่พวกผมไปญาติขึ้นมา <laughs> นะครับดีใจนะครับดีใจหลายที่ท่านผอ.คนนี้กลับขึ้นมาเพราะว่า เขาเคยร่วมงานนำกันมา2 ปีท่านสร้างคุณงามความดีให้กับโรงเรียนและสร้างชื่อเสียงให้ พวกผมก็เลย ผู้อื่นพวกผมก็บ่เห็นเนาะบ่ฮู้จักผมฮู้จักแต่ผอ.บอมเนี่ยผอ.กรภัทรคำโสเนี่ยก็เลยอยากให้เพิ่นขึ้นมาเพิ่นก็ขึ้นมาหาพวกผมอีหลีนะครับขอบพระคุณนะครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะขอบคุณนะคะคุณพ่อไพโรจน์นะคะจำพรนะคะเพิ่งเกษียณไปนะคะ